เรียน ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ นะครับ ผมชัยธวัฒน์ตุลาธน สมาชิก รัฐสภา ผมขออนุญาตที่จะอภิปรายผ่านไปยังสมาชิกรัฐสภาทุกท่าน ว่าทำไมในวันนี้ พวกเราควรลงมติรับรองให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมคงไม่รบกวนเวลาสมาชิกทุกท่านมากนะครับเพราะอันที่จริงแล้ว วันนี้เองผมคงไม่จำเป็นต้องมา อภิปรายถึงเรื่องคุณสมบัติ ของคุณพิธา รวมถึงนโยบายของ พรรคก้าวไกลในรัฐสภาแห่งนี้ เพราะผมถือว่า ประชาชน ทั้งประเทศ